สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด ประชาธิปไตยไม่เคยแพ้ สุดท้ายประชาชนจะชนะประยุทธ์อยู่ดี เป็นอำนาจแท้พลเอกประยุทธ์รอวันพ่ายแพ้กับประชาชน หลุดคำพูดเป็นดั่งขวานตอกสิ่ว ที่เป็นบริบทแห่งความจริง ชัยชนะท้ายที่สุดย่อมเป็นของราษฎรทุกคนจตุพรพรหมพันธ์พูดกล้าวเสียงกระด้างเชื่อในอำนาจประชาชน ย่อมทลายระบอบประยุทธ์ ถึงจะมีอำนาจแต่ความเสื่อมสลายย่อมกัดกินให้ทรุดโทรมลงไปในไม่ช้า ขณะที่อำนาจประชาชน แข็งแกร่ง เสริมใหญ่เหล็กขึ้นทุกวัน ภูผาใหญ่เป็นเขาหินก้อนมหึมาที่อยู่เหนือบนยอดของขุนเขา ก็ต้นหญ้าต้นเล็กๆซึ่งเป็นพลังของประชาชน วันที่ภูเขาถูกถล่มจนมาอยู่กับกองดินหญ้าก็ไม่ได้ล้มหายตายจากไปด้วยคงเจริญงอกงามดี พลเอกประยุทธ์เหมือนผู้มีอำนาจทั่วไป ชนะชาวบ้านได้ที่ไหนสุดท้ายก็ไปไม่รอด ใช้ความเด็ดขาดใช้อำนาจกับเด็กมือเปล่า เป็นชัยชนะที่ทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีอยู่ในอำนาจได้เดิมเก่า ถ้ายุทธศาสตร์มีอำนาจเห็นผลเพื่อรับมือม็อบกันให้อยู่ทำไมพลเอกประยุทธ์ถึงไม่แนะนำตำราวิชัยสงคราม ให้กับนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร แต่กลับเสนอทางออกให้นายกยิ่งลักษณ์ลาออก อย่างไรก็ดีเชื่อว่าการใช้ไม้แข็งนี้ หากพลเอกประยุทธ์เสนอแนวคิดให้นายกยิ่งลักษณ์ เชื่อว่านักการเมืองที่มาจากเสียงประชาชนจำนวนมาก คงไม่ใช้ความเด็ดขาดเข้าปราบกปปส.เหมือนเหตุวันนี้ ยิ่งลักษณ์หัวใจมีแต่ประชาชน สิ่งใดทำให้ราษฎรปี้ป่นยังยอมลาออกอยู่ดี เป็นเรื่องเก่าที่จตุพรพรหมพันธ์นำมาเล่าสู่กันฟัง รู้ได้อย่างไร ปฏิวัติรัฐประหารเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะเกิดขึ้น จนมีสถานการณ์ตามมา ทำให้ทุกอย่างพังกับพัง จตุพรอันดับเรื่องว่ารู้เรื่องหน้าแล้ว เพราะเส้นทางคนเสื้อแดงถูกบล็อก ล็อกกันเอาไว้หมดซึ่งน่าจะปฏิวัติกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยซ้ำไป เพราะเตรียมการกันมาอย่างหมดจด ที่มารู้ชัดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายทหารหญิงที่เข้ามาเสิร์ฟกาแฟ จากไมตรีเป็นมิตรที่ดี ปรากฏว่าก่อนปฏิวัติเข้ามาเสิร์ฟกาแฟ กลับสะพานปืนอูซี่เข้ามาด้วย ก็แน่ชัดร้อยเปอร์เซ็นต์ จตุพรพูดไปก็อดไม่ได้ที่จะขัน เชิญเขาไปประชุมแต่ปิดประตูบ้าน ปฏิวัติธรรมเช่นนี้ไม่เคยเห็น ประสิทธิภาพตำรวจทหารไทยไม่พ่ายให้กับนักรบนาวิกโยธินอเมริกา ม็อบนัดมาประชุมเมื่อไหร่ก็ถูกสลายเห็นคาตา เก่งระดับโลกยกนิ้วกันให้เลย เพราะประสิทธิภาพเมื่อลงมือแล้วม็อบแตกพ่ายกันไปอย่างไม่เป็นท่า ถือว่าเป็นหน่วยที่มีแสนยานุภาพ คับประเทศเป็นอันมาก เมื่อเก่งหาใครจับยาก ควรลงไปปราบและแก้วิกฤตของชาติที่สามจังหวัดภาคใต้ นับแต่สามปอ เป็นผบ.ทบ.มาทุกคน ภาคใต้ยังไม่สงบใช้งบกันกระจาย นำหน่วยปราบม็อบลงไปสักทีภาคใต้จะได้สงบเรียบร้อยดี เป็นเผด็จการที่ฆ่าประชาชนจนบ้าคลั่ง ชาติในโลกเสรีและกลุ่มอาเซียนแอนตี้ไม่ยอมรับมินอ่องไลน์กันให้เป็นที่โด่งดัง พลังประชาชนชาวพม่าและกองกำลังติดอาวุธชาติพันธุ์สิบกว่านักรบที่ติดอาวุธของต่างพันธุ์ต่างๆ ตัดเส้นทางการลำเลียงเสบียงกรังไม่ให้ทหารเผด็จการมินอ่องไลน์จนออกปล้นสะดมกระทั่งปลาแห้ง วันนี้มีภาพเห็นกันไปทั่วโลกใบกลม มีการลำเลียงอาหารให้กับทหารพม่าที่เป็นเผด็จการฆ่าประชาชนอย่างเป็นมดปลวก มีการแถลงจากฝ่ายความมั่นคงไม่เกี่ยวกับเรา แต่ยิ่งแถลงมีแต่เข้าตัว ให้ข้าวปลาเผด็จการ ยิ่งกว่าชักศึกเข้าบ้าน หากโลกเสรีเล่นงาน คุ้มกันหรือ งานนี้พร้อมแล้ว ลั่น ล้มเกม ไล่ประยุทธ์ออกไปก่อน แล้วจะได้รัฐธรรมนูญฉบับที่ดีที่สุด โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ที่อนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลา สี่แยกคอกวัว เครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย ได้จัดงานเสวนาในหัวข้อ ถ้ารัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตย ประชาชนจะได้อะไร แฮชแท็ก รัฐธรรมนูญต้องแก้ และต้องแก้ได้ ทางนี้ผู้จัดงานมีการแจกภาพวาดแกนนำกลุ่มราษฎร ที่ถูกจำคุกในขณะนี้ ให้กับผู้ที่มาร่วมงานในเสวนา และในช่วงท้ายของงานผู้ที่มาร่วมงานทั้งหมดได้ตะโกนพร้อมกันว่าปล่อยเพื่อนเรา เพื่อเรียกร้องให้แกนนำเหล่านี้ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวโดยนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช.ได้กล่าวว่าการที่เราจะได้รัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยทำได้อย่างเดียวก็คือไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกไปก่อน แล้วเราจะได้ประชาธิปไตย ตนต่อสู้ทางการเมืองมาไม่เคยกลัวคนเก่งแต่กลัวคนหน้าด้าน และการเขียนรัฐธรรมนูญ หกสิบ คือความหน้าด้านอัปยศอดสูที่สุด เป็นฉบับที่เลวที่สุด การที่บอกว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง แต่ตนเห็นว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับโกงตัวจริง ซึ่งมีนายมีชัยฤชุพันธ์อดีตประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือกรธ.ก็รู้ว่าการเขียนให้สวสองร้อยห้าสิบคนมาเลือกนายกจะเกิดอะไรขึ้น นายจตุพรกล่าวต่อว่าเรื่องรัฐธรรมนูญเป็นการเล่นแร่แปรธาตุมาตั้งแต่ต้น อย่างพรรคประชาธิปัตย์ให้เหตุผลตอนหาเสียงเลือกตั้งว่าไม่ร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์ แต่เมื่อมีรัฐบาลก็ตระบัดสัตย์เลียลิ้นเข้าร่วมรัฐบาล แล้วใช้เรื่องรัฐธรรมนูญมาเป็นข้ออ้าง จนมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณา และมีการยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งภาคประชาชนก็ยื่นแก้ไขด้วยแต่ก็ไม่สำเร็จ ดังนั้นการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้เป็นเกมหลอก เหมือนรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ เป๊ะ เพราะพอวาระสองนายไพบูลย์นิติตะวัน สสบัญชีรายชื่อพรรคประชารัฐ และนายสมชายแสวงการ สว ก็ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ซึ่งสองคนนี้ทำไม่เคยพลาดเป้า เหมือนแม่เหล็กดูดเข้าหากัน ดังนั้นวันนี้ก็เหมือนรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ที่ให้แก้รายมาตรา พอแก้รายมาตราก็ตามไปฆ่าอีก รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ถ้าแก้รายมาตรา ก็เหมือนปี ห้าสิบ วันนี้เราเดินตามไพ่สำหรับที่นายมีชัยโกงเอาไว้ ผมถึงบอกว่าถ้าไม่มีประยุทธ์ รัฐธรรมนูญแก้ได้แน่นอน ถ้าเราเล่นตามนายมีชัย รบร้อยครั้ง ก็แพ้ร้อยครั้ง ความจริงบ้านเรามีสองมีชัย คือมีชัยทำหมันประชาธิปไตย และมีชัยทำหมันประชากร ซึ่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ มีคนไปกระซิบบอกสสว่า ถ้าโหวตก็ผิดคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเหมือนข้าวสารเสก ผมถึงบอกว่า ถ้าเราไม่ไล่ประยุทธ์ แต่เราต้องการรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย แต่ที่เราเดินทางมาถึงวันนี้เราไม่เคย ได้ประชาธิปไตยที่แท้จริง แม้แต่วันเดียว เราถามกันแต่เรื่องเดิมๆคือประชาธิปไตยซึ่งเราไม่มีทางแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยได้ ถ้าเราไม่ไล่ประยุทธ์ออกไปก่อน นายจตุพรกล่าว นอกจากนี้ยังกล่าวอีกว่าความจริงถ้ากฎหมายไม่ผ่านสภา นายกต้องลาออก แต่นี่กฎหมายไม่ผ่าน ก็ไม่ลาออกด้วยยังร้องชัยโยอีก ดังนั้นพลเอกประยุทธ์คือปัญหาของชาติ มีการตั้งคำถามว่าถ้าไม่เอาพลเอกประยุทธ์แล้วจะเอาใคร ถ้าพลเอกประยุทธ์ตายประเทศเจ๊งเลย ที่ผ่านมาปี สามห้า สมัยพลเอกสุจินดาคราประยูรอดีตนายกรัฐมนตรี โกหกครั้งเดียวประชาชนไม่เอาเลย แต่พลเอกประยุทธ์โกหกร้อยครั้ง พูดจริงครั้งเดียว คือตอนพูดชื่อในสภา ดังนั้นตนมีความเชื่อว่าตราบใดที่ยังมีพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี รัฐธรรมนูญไม่มีวันได้แก้ไข เราไม่เชื่อนายไพบูลย์ที่ให้แก้รายมาตรา เพราะคือละคร ยิ่งนายไพบูลย์มาจับมือกับนายสมชาย ยิ่งกว่าผีเน่ากับโรงผุ สายสะพายได้มาหมดยกเว้นสายสิญจน์สายเดียว นี่คือละครลวงโลกให้เราเล่นตาม ตนถึงบอกว่าเรามาล้มเกม ไล่พลเอกประยุทธ์ออกไป เชื่อว่าจะได้รัฐธรรมนูญฉบับที่ดีที่สุด โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น หนึ่ง ม็อบต้องไล่ประยุทธ์ก่อน สอง พรรคการเมืองต้องไล่พวกงูเห่าให้สิ้นซาก สาม เลือกตั้งใหม่ต้องได้คะแนนรวมกันเกิน สองร้อยเจ็ดสิบ ต่อให้รวมสวแล้วชนะ แต่ความมั่นคงของรัฐบาลจะไม่มี สี่ ยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญ ประยุทธ์กับบรรดาสวสองร้อยห้าสิบ ที่ประชาชนไม่ได้เลือก แต่กลับเข้ามานั่งกินภาษีฟรี แบบไม่มีประโยชน์ต้องออกไป ต้องไล่พวกที่คว่ำรัฐธรรมนูญพวกงดออกเสียงคนที่เหนือประยุทธ์ยังมีอยู่ หมดคนกลุ่มนี้ทุกปัญหาคลี่คลาย บ้านเมืองสงบ หมดข้อกังขาประเทศชาติก้าวหน้าได้ เพิ่งนึกได้หรือคะ น้องๆและเด็กๆ เขาต่อสู้กันมานานแล้วนะ พวกคุณคุณทั้งหลายเงียบกริบ ถ้าอยากช่วย อย่าพูดแต่ปากนะคะ ทำเลยค่ะ อย่าดีแค่พูดจะขอบคุณมากๆ ลุงแกมีความหน้าด้านเป็นที่ตั้ง จะไล่ยังไงก็ไม่ไปหรอก เพราะลุงแกหน้าด้านครับ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสดและบางกอกทูเดย์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ